สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ พ้อกับครัวลุงอึ่งพาแซ่บอีกเหมือนเดิมครับ วันนี้ได้เมนูลาบหยังพี่ ลาบขั่วครับพี่น้องนะ เป็นเนื้อสันในกับเครื่องในครับ มาเฮ็ดสุกเล็กสุกเล็กเอานะครับ เรามาขั่วแบบนี้นะครับ แซ่บพี่น้องบอกไว้ก่อน ผักกะสิมีโหระพา มะระขี้นก กระเจี๊ยบ ต้นหอม ผักชี ผักแป้นครับ <coughs> กับข้าวเหนียว มา บ่เป็นการเสียเวลา มาแซ่บๆนำกันครับผม สำหรับลาบสุกนะครับ สุกเล็กแบบนี้พี่น้อง แล้วก็สูตรผมเนี่ยบอกไว้ก่อน ใส่ใบโหระพาครับ แซ่บพี่น้องบอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิลงคลิปให้เบิ่ง มา คลิปนี้บ่เป็นการเสียเวลา เฮามากินกันก่อนเลยนะครับ ลาบขั่วแบบนี้ โอ้ย พี่น้อง ใส่ลูกโดด ใส่กระเทียมเข้าไป แซ่บขนาด มา เพื่อพี่เพื่อน้องครับ อืม อื้อหือ แซ่บ คำใหญ่เลยพี่น้อง อืม ผักแป้น ลูกโดดลงไป กระเทียมขี้เข้าไปนำ อื้อหือ อันนี้ตับพี่น้อง ใส่สะใบายนางสามสิบกีบจักหน่อย โอ้โห ซอยบ่แหลก <laughs> อ่ะ จำน้ำมาแล้ว อื้อหือ อื้อหือ แซ่บครับ ใบโหระพา สามสิบกีบเข้าไป มา อื้อหือ บ้า แซ่บขนาด ต้นหอม อืมลูกโดดเผ็ดขนาดพี่น้อง <coughs> ตำแบบนี้แล้ว มาคำโตๆ อืม ผักแป้นไม่ได้กินโดนหรอกพี่น้องแซ่บ อืม มา จับ หมากระเจี๊ยบมีประโยชน์เยอะนะพี่น้อง หมากกระเจี๊ยบ อืม แหมพันแบบนี้ โอ้เผ็ด จิตจัดสะใจเจอลูกโดดเข้าไปเผ็ดมากเลยพี่น้อง อืมแม่นมา มักหลายผักแป้นเนี่ย <coughs> แซ่บครับ พันแบบนี้แล้ว โอ้โห มา อืม ของแซ่บ อืม โอ้อิ่มพี่น้อง สำหรับลาบคั่วนะ ซอยสุกเล็กเดี๋ยวมาคั่วจังซี่แซ่บพี่น้อง บอกไว้ก่อนนะผู้ใดมักก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งนะครับโดยเฉพาะใส่ใบโหระพาแบบนี้ครับ แซ่บขนาดครับพี่น้อง แซ่บอีหลี นะผู้ใดอยากลองก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับอยากกินไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ เยี่ยม